เอาละครับก่อนไปดูคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับขอบคุณครับ
ว่าอะไรวะเนี่ยที่ดีสาม ผมขอดูอันนี้กันถ้ามันเหมือนจริง ว่าไม่เหมือนวะ ที่ดีแม่งผิด ฉันจะบอกว่าพี่เอกเป็นล้อในจริงนะเนื่องจากผมฟังก็รู้จักพี่เอกติดตามพี่
เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมท่านวันนี้พวกผมเอิร์ธกันอีกแล้วนี้ครับ เรามาในเมื่อผมทำคลิปเมื่อ2 3 4 5 เดือนก่อนนะ2-3 เดือนนะ ก็ผมได้ ตอนแรกผมก็ไอ้นั่นแล้วครับว่าจะไม่นั่นแต่ผมมาเห็นคลิปพี่กานลงคลิปนี้แล้วผมก็จางเลยครับ ก็จางเลยครับไปดูครับไปดูก่อน
เนี่ยโคตรเหมือน Heartrocker เลย
เอาเลยครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ยเหมือน <laughs> โอ้เหมือนขอโทษพี่เอกไปด้วยนะครับคือพวกผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะ mention อะไรพี่เลยนะครับไม่ได้อยากจะเกาะดังหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมดู Heartrocker เป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่า ก็นั่นแหละ <laughs> แม่งใครไม่รู้มันขยี้เรื่องนี้ว่าแบบกูเสียงเหมือนหน้าเหมือน
เห็นไหมครับพี่กานก็บอกไว้แล้วตรงนี้นะให้ทุกคนเข้าใจนะว่า ไม่ใช่แน่นอนว่าพี่กานคือพี่เอกนะก็ให้ทุกคนรู้ไว้นะตรงนี้เลยนะครับดูคลิปอีกนิดหนึ่งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวโอ้โหพัดลมกูมาเล่นกูว่าแล้วแม่งพังบุกบ้านอาถกรสุดมหัศจรรย์ What the fuck ทำไมต้องสุดมหัศจรรย์นะ
ใช้ cast เกมใช่ไหมครับ
เนี่ยจันน้องหนมสุดมหัศจรรย์ไอ้
เมื่อก่อนใช้ cast เกมใช่ไหมครับ
เนี่ยแล้วก็อ้างอิงเขาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็มาคอมเมนต์ด่านี่คือตารางงาน
เห็นไหมครับ แน่นอนครับอันนี้ผมมีเท่านี้ประมาณนี้นะฮะแน่นอนว่าไม่ใช่แน่นอนครับพี่กานตัดทฤษฎีทั้งหมดที่ทุกคนทำมาบางคนอาจจะบอกว่าพี่มาคอมเมนต์โพสต์คลิปผมนะเขาทำเล่นพี่เขาทำเล่นรู้ครับแต่ว่าอันนี้ผมมาบอกนะผมไม่ได้แบบ ไอ้นั่นนะมา มาบอกนี่นะก็ว่ามาอิงตัวนี้อิงตอนมาจนวันที่18วันที่18เดือนกุมภาพันธ์วันที่เดือน2นี่2560ณเวลา 22 นาฬิกานะครับ 22 นาฬิกา36เอ้ยไม่ใช่36 22 นาฬิกา31 นาที ว่าพี่กานไม่ใช่พี่เอก 100% อินโนมิตติ confirm ไม่ใช่ไม่เกี่ยว ขอ confirm เลยไม่ใช่นะนี่ครับณเวลา 22 นาฬิกา31 นาที54 วิ ว่าไม่ใช่แน่นอนนะฮะโอเคครับก็อะไรประมาณนี้นะครับว่าพี่กานไม่ใช่แน่นอนนี่ก็ทุกคนตัดทฤษฎีที่ทำแล้วก็เกาะพี่กานดังได้แล้วนะครับไม่เอานะครับเกาะพี่กานดังอยากดังนะครับผมต้องดังด้วยจิตใจของเราเองนะแบบต้องให้คนชอบในตัวของเราเองนะไม่ใช่ไปเกาะคนอื่นดังมันไม่ดีครับ ผมเหรอ <laughs> ผมก็ไม่ได้ต้องการยอดวิวเว้ยท่านผู้ชม ผมไม่ได้ต้องการอะไรต่างๆผมแค่ทำมาเพื่อผมโต้แย้งเว้ย ในคลิปนั้นนะแล้วอย่าคอมเมนต์มาด่าคลิปผม อย่ามาด่าผมด้วยคลิปนี้นะครับ ก็อยากให้ผมทำอะไรก็บอกกันได้นะครับแต่คลิปนี้ก็กระจ่างแจ้งกันแล้วนะครับ ว่าพี่กานไม่ใช่พี่เอก 100% นี่ครับนี่มีความคิดของไม่ใช่ความคิดของผมดิมันก็เห็นกระจ่างแจ้งอยู่แล้วว่าพี่กานพูดอะไรนะครับ ผมไม่ได้ ก็ใช้วิจารณญาณด้วยอย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ แล้วทุกคนครับบ๊ายบายครับผม และพี่กานไม่ใช่พี่เอก confirm